หลังจากที่องค์หญิงได้แจกชัยทาน จึงเสด็จกลับเข้าสู่เขตพระราชวัง
น่าโมโหจริงๆ
ใช่อะไรก็ไม่รู้ขัดตลอดเลยอ่ะ ปีนี้องค์หญิงทำบุญไม่มีความสุขเลยพวกเรานี่เนาะ
ไม่เป็นไรเพคะปีหน้าไปใหม่นะ
เจอเหตุการณ์อะไรก็ไม่รู้วุ่นวายไปหมดเลยปวดหัวมาก
องค์หญิงศรีอุสา
ว้าย
อ้าว เอ้าขอทานพวกนี้พวกขอทานนี่
ใช่แล้ว
เธอไม่ได้ตาบอดเหรอ
พวกเราเป็นขอทาน แต่ว่าปลอมเป็นขอทาน
อ้าว
ต้องขออภัยองค์หญิงด้วย
มิจฉาชีพปะเนี่ย
เหตุผลที่ปลอมเป็นขอทาน เพียงต้องการอยากจะเห็นหน้าองค์หญิงศรีอุสา เขาลือกันทั่วสามชุกเลย
ว่าไง
ว่าสวยมาก
จ้ะ
ก็เลยปลอมเป็นขอทาน
พวกเธอไม่ใช่มิจฉาชีพใช่ไหม
ไม่ใช่จ้า
ขอปลอมเป็นขอทานมาดูความงาม
เออ
ฉันไม่ได้ดูพวกเธอหรอกพวกเธอไม่ได้งามฉันดูศรีอุ
อ้าว
อ้าว
สา
นี่ฉันไม่งามตรงไหนถ้าบอกว่าฉันไม่งามฉันไม่ให้ดูองค์หญิงนะ
กลายเป็นตัวอะไรไปแล้ว
นี่ก่อนจะคุยกับฉันเนี่ยไปตัดผมก่อนไป
นี่รู้จักเทนเลย
นี่
เออ
ทรงโมฮอค
นี่ชุดแดงนี่เขาออกมาจากวัดทับกระดานปะเนี่ย
มาไปเอา
ไอ้ก๊อฟมึงไม่เห็นอ่ะทรงปลาหมอสีเนี่ยหัวกูอ่ะ
ใครเอาก่อนนะ
ใครเอาใครก็เลือกเลย
เออ
หม่อมฉัน เอาสร้อยพระสอเมื่อคืนไม่อยากได้สร้อยพระสอ แต่อยากได้องค์หญิง
ว้าย
ปากหวานนะเนี่ย จะดีใจหรือเสียใจดีเนี่ย
ดีใจเถอะองค์หญิงได้ผัวเป็นพ่อ
ดีใจ หาไม่ได้อีกแล้ว
หาไม่ได้รุ่นนี้
เธอไป
เธอเถอะ จะทำ